สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพง เสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน แต่ก่อนอื่นก่อนที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะไปดูเหรียญนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูคลิปให้จบยิ่งดีใหญ่เลยครับท่าน เพราะว่าจะได้รู้ว่าผมจะรับซื้อแบบนี้ตอนไหน แล้วก็จะติดต่อผมได้ในทางใดแบบนี้นะครับท่าน ติดต่อผมได้ในทางไหนแบบนี้นะครับท่าน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีอยากขายจริงๆ ต้องรู้ครับว่า จะติดต่อผมทางไหน แล้วก็ จะติดต่อผมทางไหน แล้วก็จะเอาลักษณะไหน แล้วก็แบบไหนพศไหนอย่างนี้นะครับท่าน มันถึงจะได้รู้เรื่องว่า เราก็จะได้ถ่ายออกมาประเมินราคากันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ครับมาดูเหรียญแรกครับ เป็นปีพศเดียวกันนะครับเนี่ยสองเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับซะด้วยนะครับเนี่ย เหรียญแรกครับภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ครับ ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน มาดูบรมรูปครับ นี่ครับ บรมรูปของพระองค์ท่านสวยงามไม่เบานะครับท่าน ถ้าท่านที่อยากได้ราคาดีนะครับ ตีราคาดีๆ ก็ทำการล้างก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาสกอตไบรท์ไปขัดนะครับทำการล้างไม่ต้องให้ ประวัติศาสตร์ของเหรียญ เลยเป็นรอยขูดรอยขีดเขียนอะไรเลยนะครับรอยขูดรอยเขียนอะไรเลยครับ ก็ปกติธรรมดาแบบนี้นะครับ ถ้าล้างออกแล้วมันจะเป็นสวยงามใสวิ่งเงาวับนั่นแหละราคาพุ่งพรวดเลยครับ จาก10 บาท พูดง่ายๆคือถ้าสมมุติว่าผมให้50 บาทใช่ไหมเหรียญหนึ่งนะครับ นี่สมมตินะครับ สมมุติว่าให้50 บาทเหรียญหนึ่งอย่างเงี้ย ถ้าท่านเอามาทำการล้างแล้วใสวิ่งเงาวับเหมือนกันนะ จาก50 บาทพุ่งเป็นร้อยเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ไปขายเจ้าไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยครับ แบบนั้นราคาดีด้วยนะครับ สำหรับนี่ครับขอบเฟืองนี้ครับยังเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ เพราะว่ายังมี รอยบุบรอยบี้นิดๆหน่อยๆแล้วก็ ความสกปรกครับ สกปรกเยอะพอสมควรครับ ความดำความอะไรนี่ครับท่าน เรามาดูนี่ครับประเทศไทยอักษรบิวนี่ครับรอยจุดดำด่างดำไปนี่ครับเยอะแยะไปหมดครับพศ 2554 ครับท่าน นี่ติดอยู่อันดับที่เท่าไหร่ของเหรียญที่หายากครับเนี่ย สำหรับปีพศ 2554 นี้ติดอยู่ที่อันดับที่ 9 ครับ ผลิตที่ 3 ล้านเหรียญพอดีครับ ปี 2554 นี่นะครับ ผลิตที่ 3 ล้านเหรียญครับ ไม่ถึงกับเยอะนะครับ ส่วนเหรียญนี้ก็เช่นกันครับเนี่ย ที่ผมมาบอกกล่าวพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าผมจะรับซื้อครับ ผมจะรับซื้ออีกไม่นานข้างหน้ามีไม่กี่วันข้างหน้านี่แหละ เหรียญละเท่าไหร่นั้น ผมยังไม่บอกครับ ผมจะมาบอกอีกทีคือ ตอนที่ผมซื้อเท่านั้นครับ นี่ครับ ปีพศ 2554 นะครับ ตอนที่ผมซื้อเท่านั้น ผลิตที่ 3 ล้านเหรียญเนี่ยก็ไม่ถึงกับเยอะนะครับ 3 ล้านเหรียญนี่ แล้วทีนี้เป็นพระเศียรใหญ่ครับ แล้วทีนี้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถ้าไม่ดูจนจบพวกพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะไม่รู้นะครับว่า ที่ติดต่อของผมคืออะไรเป็น Facebook นะครับ ตัวพอพาน6ตัวครับ พอพอพอเว้นวรรคพอพอพอ กดปุ๊บเข้าไปนะครับเทียบถ้าค้นหานะครับใน Facebook ครับค้นหาปุ๊บเห็นผมทันทีเลยโหขึ้นมาปุ๊บ กดเลยครับ กดเพิ่ม กดเลยครับเปิด กด เป็นเพื่อนผมเลยครับผมจะกดรับอีกทีกดรับปุ๊บนั่นแหละแล้วทีนี้เรามีก็จะ ส่งเหรียญส่งอะไรมาดูให้กันได้อย่างง่ายๆเลยครับแล้วก็ทำการซื้อขายกันสบายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน สบายใจได้เลยครับสำหรับผมซื้อคือซื้อถ้าไม่ซื้อจะบอกตรงๆเลยนะครับ